ครับผมสวัสดีครับชุดนี้เข้ามาใหม่แล้วนะครับ ควายน้อยหลักพัน ชุดนี้หย่านมแล้วครับผม นะครับ ไม่ต้องป้อนนมครับ ชุดนี้เข้ามาประมาณ สิบสองถึงสิบสามตัวนะครับผมหลักพัน นี่ครับตัวโตๆนี่ครับตัวโตๆครับเนี่ยตัวนี้ตัวเมียนะครับตัวเมียมีประมาณสามสี่ตัวเรื่อยนะครับชุดนี้นี่ครับ ตัวโตๆครับผมนี่ครับเดี๋ยวเราขยับให้ดูนะครับ นี่ครับตัวเผือกเป็นตัวผู้เนี่ยตัวโตๆอย่างเงี้ยนะครับนี่ สวยๆแข้งขาใหญ่เอาไปขุนเอาไปเลี้ยง ไปลูกไปไปไป เนี่ยครับหลักพัน นี่ครับ นี่ครับหลักพัน ตัวโตๆครับผมนี่ครับตัวโตๆครับ นี่ครับตัวโตๆหลักพันครับผม สายเลี้ยงเอาไปขุนหรือจะเอาไปทำเนื้อก็ได้นะครับผม ราคาเนื้อครับแบ่งปันกันไป หรือจะไปขุนก็ได้ครับ เผื่อใครหาไปขุน นี่ครับผม ชุดนี้เข้าประมาณสิบสามตัวสิบสามหรือสิบสี่ตัวนี่นะครับชุดนี้ นี่ครับ นี่ครับผม สวยๆสิบสามสิบสี่ตัวราคายกชุดครับ เนี่ยครับแต่หรือว่าใครอยากจะแยกผมก็แยกให้เนี่ยครับถ้าใครอยากแยก นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ครับสวยๆทั้งนั้นครับผมนี่ครับขอขาย นะครับราคาหลักพันครับผมราคาหลักพันเอาไปเลี้ยงกัน ราคาต่ำหมื่นครับเอาไปเลี้ยงเอาไปนั่นเอานะครับผมมีแต่ตัวใหญ่ๆ เนี่ยตัวใหญ่ๆตัวโตครับ เนี่ยครับตัวใหญ่ๆตัวโต ไปลูกไปไปไป นี่ครับผมเนี่ยไปเลี้ยงเอาไปใส่เนื้อใส่หนังกันเอาสิบกว่าตัวสิบสองหรือสิบสามตัวเนี่ยชุดนี้ ครับผมฝากไว้ หนึ่งชุดครับเผื่อใคร อยากได้เอาไป ขุนเอา เนี่ยครับผมเผื่อใครอยากได้ไปขุนไปเลี้ยง เนี่ยควายฝูงเดียวกันหมดนะครับเนี่ยครับ ควายฝูงเดียวกันหมด ฝากไว้ด้วยครับผม นี่ครับราคาหลักพันเนี่ยครับราคาหลักพันตัวโตๆอย่างเงี้ยครับ นี่ตัวโตๆเอาไปขุนเอาไปเลี้ยงกันเนี่ยครับช่วงเกี่ยวข้าว เนี่ยครับผม เนี่ยครับเกี่ยวข้าวช่วงเกี่ยวข้าวมาไปเลี้ยงไปขุนกันนะครับ นี่ครับ เกี่ยวข้าวแล้วมาเลี้ยงไปขุนกันนู่นนะครับ หรือว่าใคร เนี่ยครับผมเอาไปเป็นเงินออมนะครับชุดนี้ปล่อยทุ่งได้สบาย ฝากไว้ด้วยครับผม ฝากไว้หนึ่งชุดครับ เนี่ย สวยๆ หลักพันครับของราคาเนี้ย เนี่ยครับเอาไปเข้าขุนได้ครับตัวผู้ครับผมตัวผู้กับตัวเมียปนกันตัวเมียจะมีประมาณสามสี่ตัวเนี่ยครับเนี่ยครับ ฝากไว้ด้วยครับผมขอบคุณครับ